สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สวัสดีครับ ยิปซีโอสิริกร
ยิปซีโอเสริกร
สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ก็ได้เดินทางมาเป็นประธานกันไปแล้ว ท่านอาจารย์โอ ก็จะมาดูดวงให้ทุกคนคนละหนึ่งคำถามขอให้กดแชร์ออกไปทำตามกติกามารยาทกลาง
ทำไมรู้สึกว่า
เนี่ยเอาอีกแล้ว
หืม เอาไปเลยเอาไปเอาไปเอาไป
เจ้าจะยอมรับบาปไหมไม่ยอม ข้าไม่ยอมนะผู้ยัดเยียดอะไรนะ ยัดเยียดความผิด นะ
ท็อปไอ้เฟซนั้นเครื่องนั้นของท็อปมาแชร์เยอะด้วย หืม
ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าเครื่องไหนแชร์เยอะอ่ะมัน หมายถึงว่าเอ้ยพูดผิด โพสต์เยอะหรือเปล่าในเฟซอ่ะ
ไม่นี่
เนี่ยเครื่องนี้โอแชร์ตลอดเลยนะแต่ว่าคือโอไม่ค่อยโพสต์อะไรไงเฟซเนี้ย
นี่ใช้เครื่องเล็กโพสต์วันนี้
นี่เขาไม่บล็อกแชทเอ้ยเขาไม่บล็อกแชร์โอนานแล้วนะเครื่องเนี้ยเครื่องใหญ่อะ
ไม่เหมือนอาจารย์ท็อปหรอกอาจารย์เราทำอะไรก็มีความผิด บาปนะ
ไม่หรอก
นะ
มันเป็นระบบอะครับ เขาก็แค่ไม่แชร์ไปพักหนึ่ง3 วันก็ได้มั้ง พอ
9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน
เป็น
เร็วแซ่ กดแชร์ออกไปเร็วเร็วแซ่ มา
ใครที่เข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,000 99 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์แชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภ สุขภาพการเดินทางการศึกษา เลือกเพียงข้อเดียวเท่านั้นนะคะถามข้อเดียวไปถามซ้อนถามซ้ำมานะดูคำว่าสดสีแดงนะคะถ้ามีคำว่าสดแสดงว่ารายการสดอยู่สามารถถามได้นะคะ ถามได้รายการสดเท่านั้นนะคะครอบคลุม3วันนะคะไพ่ยิปซีค่ะ มันมีคนเข้ามาแล้วเขาก็ออกไป เขาถามกันไหม ไม่มี
ไม่มี
งงกัน จริงๆคนสมัยนี้ เข้ามาดู แล้วก็ออกไป
แปลกๆนะ
เอ๊ะแล้วท็อปไปโพสอะไรหรือเปล่าไป เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ย เขาก็เลยไม่ถามกันเลยเนี่ย นิ่งๆไว้ รอให้เขา ถามกันก่อนนะคะจะทำถ้าเกิดเขาถามกันแล้วเนี่ย ไม่มีเขาผู้แชร์ก็ค่อยดุกัน แล้วมาดุก่อนเลยเขาก็หนีไปหมดเลยนะ อาจารย์ท็อปมีความผิดบาปนะคะ ไหนไหนเร็วเร็วได้เร็วใหม่เร็ว
เร็วแซ่
แชร์แล้วเอายังไม่แชร์นะคะคุณนีนะคะอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ท็อปมาเลยค่ะ
กดแชร์ออกไปแซ่
มาเลยค่ะ เนี่ยกดแชร์ค่ะกดแชร์ค่ะ
อยากเห็นใช่ไหมว่ากดแชร์เป็นยังไงทำให้ดูก็ได้
ใช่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 
นะ อาจารย์ท็อปจะทำให้ดูนะ จะมีเป็นรูปคนอ่ะแล้วลูกศรด้านหลังอ่ะถ้าแชร์จริงอ่ะนะ นะ
การเงินเมื่อไหร่จะดีขึ้นบ้างคะเราดู3วันนะคะ ดูข้างหน้าเนี่ยดู3วัน แต่ดูห้อง ส่วนตัวทักแชทมามีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ
เนี่ยรู้หรือยังครับว่าแชร์เป็นยังไง
เราเดี๋ยวเราจะทำ stream ก่อนหรือว่าจะ
เดี๋ยวดู
ตอบดวงเขาก่อน
ตอบดวงก่อนแล้วค่อยไปทำ stream เพราะมีงานอยู่แล้วนะ มาครับ กดแชร์ออกไปแซ่
มีลูกดวงโอนเงินมาแล้วก็ถามมาแล้วยังค้างคำตอบ ต้องไปตอบให้เขา ตุ๊กตามาแล้วค่ะก่อนเขาหมดใจจากเราแล้วใช่ไหมคะแบบนี้ไม่ดูค่ะ
ไม่ดูครับคำถามมันตั้งแง่มาตั้งแต่แรกนะ ถามดีๆนี่ครับนะ กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ9
ไม่ดูนี่ไม่ใช่หญิงอะไรนะมีเหตุผลนะคะ
มันดูให้ไม่ได้คำถามแบบนี้เป็นคำถามชวนทะเลาะมันวิวาท มัน
ไม่ใช่หรอกคือเขาน้อยใจอะรู้ โอ้มแบบหมดหวังสิ้นหวังอะเขาจะหมดใจจากฉันแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยเข้าใจผู้หญิงไหมอาจารย์ท็อป
ไม่รู้เลย
อ้าว ไม่แล้วคือจริงๆแล้วมันเป็นคำถามที่แบบว่าดูไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรอะ เพราะว่าเราเสี่ยงเนี่ยเราดูไพ่ยิปซีเนี่ยเป็นการเสี่ยงทายว่าไพ่มันจะขึ้นอะไร สมมติถ้าหยิบว่า เขาหมดใจจริงๆเนี่ยคุณจะทำยังไงล่ะใช่ไหม
เออ
เราไปรับผิดชอบความรู้สึกคุณไม่ได้นะคะและอีกอย่างถ้าเกิดว่าไพ่มันขึ้นดีก็ดีไปถ้าไพ่มันขึ้นไม่ดีมันก็ อุ๊ย หมอดูสองคนนี้เขาพูดที่คนเลิกกันเหรออะไรเงี้ย
เออ
โอ้ แชร์แล้วนี่การเงินเมื่อไหร่จะดีขึ้นบ้างคะ ไม่มีแชร์ค่ะ
บอกให้กดแชร์ออกไปไงคนละ 9,999 แชร์
คุณตุ๊กตาเขาก็มีผู้เนี่ยค่ะสัญลักษณ์ผู้แชร์ข้างหลังนะคะ คุณนีก็ น่าจะเข้าใจแล้วนะแต่ว่าคุณนีอาจจะแชร์สาธารณะหรือเปล่า ถ้าไม่แชร์สาธารณะมันก็ไม่ขึ้นนะคะ
เออ
หรือจะแชร์เข้ากลุ่มไพ่ยิปซีกลุ่มชุมนุมร่างทรงนานาชาติกลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ก็ได้นะคะ อาจารย์เป็นแอดมินทั้ง3กลุ่มนี้นะคะแชร์ไลฟ์สดของหมอดูทุกคนเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วค่อยมาพิมพ์ตรงนี้จะขึ้นคำว่าผู้แชร์ ครับแล้วเขาเรียกอะไรสัญลักษณ์ผู้แชร์เมื่อก่อนมันจะเป็น คำว่าผู้แชร์แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ คนนะรูปคนแล้วมีลูกศรออกไป อะไรกันท็อป
มาครับกดแชร์ออกไป
หลวงพี่แจ้เหรอ เราดูดิมาดูบ้างดิ
กดแชร์ออกไปแซ่
หลวงพี่แจ้ออกวัตถุมงคลแล้วค่ะ
นะ คนละ 9,999 แชร์
สร้างเหรียญพิธีบูชาครู
มา
โอ้ทำไมปี66อ่ะ กว่าจะเสร็จแล้วเหรอ
ปี
โอ้
เปิดจองแล้วบัดนี้เป็นต้น้ไป
โอ ตามจำนวนการจองเนอะ
กดแชร์ออกไป
เท่าไหร่โห ถูกสุด500อ่ะน่ะ
300
ไหน300ไม่มีเลย ไหนอ่ะเอา 200 200ตรงนี้
เนี่ย 200
อ๋อบูชาตรงนี้200โอ้2,000เนื้อเงิน
กดแชร์ออกไป
2,500ทองแดงผิวไฟโบราณ200เอาไหมเอาไหมเอาไหม
แล้วแต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ทองแดงผิวไฟโบราณเป็นไงวะ
โหพิธี ปี66กดแชร์ออกไป เร็ว ไม่ค่อยอยากจะกดแชร์กันเลยคนเราเป็นอะไรกันเนาะ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะกดไลค์กดแชร์ออกไปอ้าว
มา ดูดิมีใครมาถามอะไรไหม
สวัสดีค่ะแชร์แล้วนะคะใช่ค่ะแชร์แล้วค่ะคุณโชติกา ถามได้เลยนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามให้อายุด้วยก็ดีนะคะแต่ไม่ต้องมีวันเดือนปีเกิดเพราะว่าดูด้วยไพ่ยิปซีนะคะ
นะมาครับนะ สวัสดีแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับนะ
แล้วลอง ไอ้นัก นาฬิกานี่มันดูเก่าไหมครับ ดูเก่าไหม
เก่าแล้ว
เป็นรุ่นเก่าไหมดูเป็นรุ่นเก่าไหม
ไหนดูนี้เขาถามอะไรมายาวเหยียดเลยเนี่ย ดูด้วย
แชร์แล้วค่ะแพร ใช่ไหมชื่อแพรใช่ไหมคะ สุบลชัยนวลโอ้ย จะได้พ้นโทษกลับมา หนูก่อน4 เดือนนี้ไหมคะ
ยังไง
เอาคำว่าเอาเป็นว่าคนนี้สุเนี่ยค่ะ จะได้พ้นโทษกลับมาหนู ก่อน4 เดือนนี้ไหมคะ
คือเราดูแค่ 3 วันเองนะ นี่ก็เกินเวลาไปแล้ว
ดู3 วัน จะให้ดู4 เดือน
ไม่ดูอะครับ ไม่ขึ้นครับนะ คือเราดูได้แค่3 วันนะครับนะข้างหน้าเนี่ยเราไม่ได้ดู4 เดือนนะ
ถ้าดู4 เดือนมาดูข้างหลังค่ะ เอายิปซีโอมาเลยเหรอ
ไม่เราต้องกลับก่อนไงมันหลายๆอย่างมันทำให้
เอาคุณเวียงมาค่ะ พร้อมเลยนะคะคุณเวียง36วีซ่าออสเตรเลียจะออกใน3 วันนี้ไหมคะอันนี้เลย จะออกใน3 วันนี้ไหม มันต้องไปคุยกับเขาเจรจาตกลง คุณโชติกาหมายถึงอะไร
อืม
หมายถึงว่าเราดู3วันไงคะเหมือนครอบคลุมระยะเวลา3วันดูข้างหน้าเนี้ยค่ะ
คือ ไม่ได้ดู4 เดือน
ข้างหน้าไลฟ์สดเดี๋ยวครอบคลุมระยะเวลา3วัน
อ่ะผม
คือจะถามอะไรก็ตามถามอยู่ใน3วัน คุณนุ่น36คนชื่อวินยูเขาจะคิดคบหาหนูจริงจัง กับหนูไหมคะ
เราดูแค่ว่าดีหรือไม่ดีนะ
นุ่น36นะโอ้แอบคบแอบ
มันแอบคบอ่ะเป็นการแอบคบยังไม่จริงจัง
ได้เสียกันลับๆแบบนั้นนะ
อืม
เอาไปว่าเป็นแฟนเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาจะได้กลับบ้านเร็วๆนี้ไหมคะอาจารย์คุณโชติกานะคะ
เอานะดู3 วันนี้นะยังอ่ะไพ่บอกยังอยู่กับที่อยู่เลย ยังไม่ได้กลับเลย ดูแค่3 วันนะ
ให้บอกว่าเกี่ยวกับผู้ใหญ่นะคะ เกี่ยวกับผู้ใหญ่
ในที่นี้อาจจะต้องไปขออำนาจบางอย่างมาเพื่อที่จะมาขอให้พ้นโทษเร็วถ้าเป็นไปได้ถ้าคุณจะถามนะคือคุณมีผู้ใหญ่หรือเปล่าล่ะไปขอลดโทษให้เขาได้ไหมแค่นั้นแหละอืม
เขาเป็นอะไรกับคุณ สำคัญในชีวิตไหม
อืม
ถึงขั้นเป็นคนในครอบครัวหรือเปล่าหรือว่าไงถ้าเกิดว่าเป็นคนในครอบครัวก็อาจจะแบบ ไปวิ่งเต้นให้อะไรอย่างนี้ได้ไหมใช่ไหมเนาะ
มันก็สุดแล้วแต่พูดจริงมันเหมือนกับว่าคุณต้องไปวิ่งเต้นนะ
ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่อะค่ะขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่
เออ
ผู้ใหญ่เลยล่ะ
มีนี่ไหมล่ะทนายไหมล่ะก็ไปให้ทนายไปคุยอ่ะอืม ขอลดหย่อนแล้วแต่ว่าจะได้หรือไม่ได้ ก็ต้องเขียนไปมีเหตุอะไรจำเป็นไหมขนาดไหน แต่ว่าบางทีมันเรื่องแบบนี้มันลดไม่ได้ส่วนใหญ่ที่เจอมา มัน
แต่ให้ผู้ใหญ่ขึ้น
ก็ใช่ไงต้องไปขอกับพื้นที่ไง นะ ขอกับพื้นที่เขา นะต้องมีผู้ใหญ่อ่ะชั้นสูงสุดอ่ะพิเศษอ่ะ สั่งลงไปเฮ้ย ปล่อยมันออกไปซินี่
หิวข้าวอ่ะ
ก็เดี๋ยวหยุดแล้วไงจะหยุดทำรายการแล้วดูเวลาก่อน
เป็นไรไม่รู้แสบกระเพาะมากเลยอ่ะ
ก็ไม่ได้กินอะไรเลยไงไปแล้วนะหมดเวลาแล้ว ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ท่านประธานสูงสุด Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
มาดูส่วนตัวกันมั่งก็ได้นะคะบางทีอาจารย์ก็หิวข้าวนะ
แล้วผมตามนี้ครับนะ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีครอบเศียรครูนะคะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี
อืม
พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆและเสียงครูค่ะอยู่ๆก็วูบ
ไปแล้วครับนะ
ไปเลยไม่รู้